เจนอส ยู อาร์ ตัว damage ใหม่ที่จะเปลี่ยน meta เซิร์ฟเวอร์ C ให้ลุกเป็นไฟ กับการเผาไหม้อันสุดแสนจะแรงของเจ้าเจนอสตัวนี้ มีเหรอตัว bug อย่างพี่แดนจะไม่สุ่ม ไปดูกัน
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ สี่แปดเจ็ด ใน ไอ ดี ของลูกพี่ใหญ่พี่แดนนี่ของเรานั่นเองนะครับทุกคนนะซึ่งพี่แดนนี่ก็ฝากสุ่มเจนอสเหมือนทุกเดือนนะครับทุกคนนะพอพี่แดนนี่เชื่อมั่นในฝีมือการสุ่มของเราไงทุกคนนะถ้า part หนึ่งเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่มีทางเกลือแน่นอนแต่ถ้า part สองผมบอกเลยว่าเกลือแน่นอนนะสำหรับมือของเต๋าเชนะมาอัปเดตอันดับพลังพี่แดนนี่ตอนนี้ก็อยู่อันดับที่สองเซิร์ฟเวอร์นะครับทุกคนตอนนี้ได้แซงของหลอดมาแล้วนะครับทุกคนนะอันนี้ใครเนี่ยไอ้นี่ใครเนี่ยอันดับสามเฮียหยองปะเนี่ยเฮียหยองปะเนี่ยเฮ้ยไซตามะแฟนใครเนี่ยน่าจะรวมเซิร์ฟมานะครับทุกคนนะผมก็ไม่แน่ใจว่าคนนี้ใครนะเฮียหยองนะรู้ว่าอยู่อันดับที่เจ็ดของเซิร์ฟเวอร์นะครับทุกคนโอ้โหแต่ละคนตึงๆชิบเป่งในเซิร์ฟนี้นะทุกคนนะเซิร์ฟเทพเจ้าโซนี่มันตึงจริงนะพี่น้องตระกูลดีโอ้โหดูดิพลังหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านแต่อยู่ที่สี่ของ พี วี พี ทุกคนนะส่วนนี่ก็ตัวเก่าโซนะครับทุกคนนะพลังที่สามร้อยสี่สิบล้านนะคือไปไกลครับทุกคนนะส่วนพดานเหมือนเดิมทุกคนอยู่ที่แปดตัวละครสุดแกร่งที่สี่ครับทุกคนนะแล้วก็กิลที่หนึ่งนะเป็นกิลยูนิเวิร์สนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมมาเดี๋ยวผมพาไปสุ่มเจ้า เจ นอต ยู อาร์ กันเลยนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้พี่แดนเตรียมตั๋วให้ผมหนึ่งร้อยแปดสิบใบนะซึ่งผมบอกเลยว่าพี่แดนเก็บตัวแล้วทุกคนไม่ต้องถามหรอกแต่จะ part หนึ่งหรือ part สองก็ต้องไปดูกันนะถ้าเป็นตัว meta พี่แดนน่าจะจัด part สองแน่นอนนะแต่ถ้าแบบเล่นได้ช้าไม่ใช่เล่นได้ช้าเล่นได้ไม่เล่นได้ไม่นานพี่แดนอาจจะจัด part หนึ่งนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะจัด part สองเพิ่มหรือเปล่านะสำหรับพี่แดนนี่นะมาดูกันครับทุกคนนะเดี๋ยวผมจัด part หนึ่งให้พี่แดนก่อนตอนนี้พี่แดนมีอะไรมั่ง หุยเฮ้ยผมบอกเลยผมบอกเลย มีถ้ามีทรงเนี้ยมีทรงเนี้ยผมอาจจะไม่การันตีถ้ามีทรงนี้ผมบอกแล้วผมอาจจะไม่การันตีด้วยผมบอกแค่นี้พี่แดนมีหินฮีโร่อยู่สามเม็ดผมเปิดไปแล้วทุกคนเท่ากับเราตามล่าหินหนึ่งเม็ดลูกแก้วหนึ่งเม็ดเท่านั้นไปเลยสิบใบแรก เฮ้ยทุกคน ทุกคนมันง่ายไหมไหมอะ เฮ้ย อะ ตามลูกแก้วลูกเดียว ลูกแก้วลูกเดียวครับทุกคนโอ้โห ลูกแก้วลูกเดียว โอ้โหมาดูกันเลยครับทุกคนผมบอกเลย ผมบอกเลย คลิปนี้การันตีคอมเมนต์มาได้เลยถ้าคลิปนี้ผมการันตีนะคอมเมนต์มาได้เลยว่าเต๋ามือกากจริงๆผมกดค่าแบบไม่ต้องสนใจลูกใครอ่ะจริงๆผมบอกเลยมันไม่เกินร้อยใบทุกคนมันไม่เกินร้อยใบนะจริงเดี๋ยวลูกแก้วมานะทุกคนเนี่ยผมกดค่าแบบไม่สนลูกใครเลยจริงๆ แบบแปดสิบใบ part หนึ่งบอกพี่แดนให้พี่แดนชื่นใจนะครับทุกคนนะเออเผื่อพี่แดนแบบกด Super Thanks มา donate แบบตอบใจเราไว้ ไปเนี่ยผมก็จะรู้เลยทุกคนมันไม่ต้องคิดอะไรอ่ะจริงๆ โอ้ เอาละแต่แต่เต๋าใจเย็นเต๋า เฮ้ย เฮ้ยหินมึงมาเยอะเกินแล้วเฮ้ย หินมึงมาเยอะเกินแล้วเฮ้ยกูต้องการลูกแก้วใจเย็นๆเต๋าใจเย็นใจเย็นใจเย็น เต๋าอย่าเพิ่งเหิมเกิม แปดสิบใบแปดสิบใบหินสองไม่น่าเกลียดแปดสิบใบหินสองไปต่อ ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อฟึบใจเย็นเต๋าใจเย็น อย่าเพิ่งแฮชแท็กนะน้องๆนะอย่าเพิ่งแฮชแท็กนะโอ้ยทองมาหนึ่ง ใจเย็นเต๋าเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเฮ้อโอ้โหมึงหลุดเลทด้วยกาซาไน
深海族の。
ใจเย็นๆเต๋าใจเย็นๆเฮ้ย เฮ้ยอย่างน้อยมึงเหลือหน่อยเฮ้ยมึงจะการันตีไม่ได้นะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยถ้าดีทีเหลวไม่เอานะเพื่อน เฮ้ย ไปต่อ ไปต่อมีกระตุกนิดนึง เฮ้ยเหลือสักห้าสิบใบก็ยังดี ไม่การันตีอ่ะโอเค หล่อมหล่อมอืม แค่นั้นแหละน้องๆคอมเมนต์ น้องๆเม้นเลยน้องๆเม้นเลยพี่บอกแค่นี้ว่าน้องๆเม้นเลยเออ มันง่ายอ่ะพี่บอกเลยมันง่ายไปอ่ะดูดิเออ มันง่ายอ่ะน้องร้อยสี่สิบใบ part หนึ่งอ่ะโอ้โหง่ายเกิน จี เอ็ม มีอะไรยากกว่านี้ไหมเนี่ยโอ้ยเต่าเชมือทอง เต่าเชมือก็ทองจัดเลยเรื่องนี้ใครจะไหวกับพี่เต่าล่ะมือทองขนาดนี้ ไปเลยครับทุกคนนะภาษาเป็นเจนอตฟึ่มมาก่อนโอ้โหเอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัดครับผม โอเคครับทุกคนนะตรงนี้ผมก็เหลือหินอีกเพียบอ่ะผมเหลือหินอีกเพียบอ่ะแบบรอพี่แดงขึ้น part สองแบบสบายทุกคนนะเหลือหินฮีโร่อยู่สามเม็ดเท่าเดิมอ่ะเออแค่นั้นละเท่ากับผมเสียไปแค่ร้อยสี่สิบใบเองนะ ทำไม่ได้ไปผมได้ร้อยสี่สิบใบผม part หนึ่งแล้วนะเออเอาเรื่องนะถือว่าเอาเรื่องนะครับทุกคนนะประมาณนี้ครับทุกคนนะสำหรับการสุ่มเจ้าเจนอส ยู อาร์ ในไอดีของพี่แดนนี่นะผมพาไปนี่ก่อนแต่ธรรมเนียมแต่ธรรมเนียมผมพาไปใส่ในนี้ก่อนละกันห้องวิจัยห้องวิจัยใส่เป็นเจนอสพลังเท่าไหร่มาดูกันเจนอสวันแรกของพี่แดนนี่พลังเท่าไหร่ครับผม ฟึบฟึบอยู่ที่สิบล้านแล้วอะแค่นี้ก็สิบล้านแล้วนอนๆยืมของใครเดีย จะไปโชว์สักหน่อยอะจะไปโชว์สักหน่อย โอ้โหเฮลไฟเฮลไฟจะหกดาวปะ ดูทรง เดี๋ยวรอรอพี่แดนปั้นแล้วกันทุกคน เดี๋ยวรอพี่แดนปั้นก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเราพาเจนอสมา combo คู่เฮลไฟเฟรมให้มันระเบิดเถิดเทิงในเซิร์ฟเวอร์ สี่แปดเจ็ด แบบลุกเป็นไฟกันเลยนะครับทุกคนนะ ประมาณนี้ทุกคนนะ ใครชอบคลิปนี้ผมฝากกันกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับทุกคนนะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนผม สวัสดีครับ